เอามาเก็บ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  กราบสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน
มื้อหนาวบ่ได้มื้อหนาวบ่ได้เห็น
แนมเขามาผาด ขาวจุกเผือกอยู่เลยทางทางพี่น้อง
มื้อหนาวบ่ได้เห็น
แนมมาเห็นตัวนี้เลยพี่น้อง เอาหานะแม่เบิ่นเก็บนะมี่
แม่ แม่มื้อหนาวจุ่มเฮาบ่ได้ค่ะ
เอออยู่ใกล้ๆหนทางเดียวเข้ามานี่
มื้อหนาวจุ่มเฮาบ่ได้เห็นแม่
เก็บนะแม่ให้เอื้อยจีบให้นะ คือออกหน่อยใช่ปะ
ว่า ไอ้กินเยอะเลย
ช่องจุ่มนี่บ่
เออ
ดอกขาวๆนั่นเลย
ทางยาว
เออเออเก็บเก็บ
เอาแม่
เอาเก็บแล้วก็เอาใส่ติแหละ เก็บไผเก็บมัน มันมีเวลาถ่ายพี่น้องไก่หนทาง เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวก็สิมา
ที่ไหนฮะเก็บไหนฮะ
เนี่ยไอ้ตัวไอ้ที่
นี่นี่
อืมบานเว้ยเลยพี่น้องว่านเนี่ยบ่ได้มานี่ อืม เนมก็มาขาวๆด้วยว่าทุ่งยาง กระปุ่นก็มีบ่ เออ
แม่แม่แม่
ฮะฮะ
แม่ถึงแล้วนะ
ใช้
ให้พี่น้อง
น้องเบิ้นเห็นมีแต่จุดๆงามๆพี่น้อง
เอ๊ะ
มันสิลามไปทางใด
น้องก็พังก็ไผ่
ที่แน่ๆก็เห็นสองจุด
เงาเลย
อีร้อยก็บ่ถือเสียม บักหลาคือบ่เก็บ
ใหญ่ยังว่าแต่นี่ใหญ่เก็บให้เฮาแน่
มื้อนี้ถือ <laughs> มื้อนี้ที่ถือกระตาไผกระตามันพี่น้องเอ้ย น้องปีก
เลยกินนี้แต่เราเนี่ย
ของแม่มีแต่ดอกบานๆ
เอาเข้ามาเฮ็ดให้ทีเดียวอ่ะ
เห็นสองสามดอกจะอยู่ในใส่หมูมัน
เอาป้านะ หาก็ เอา ที่ไหน
<coughs> มีจุ่มเดียวนี่บ่ข้างผู้ได้สรุป
มันแบ่งกันนะแม่
อ๋อ นี่หักสับเห็ด อ๋อ เห็ดพี่ช่างเห็นมีจุ่มเดียว
เฮ็ดยังไงแม่ นี่ แนว ที่พี่เบื่อ
อืม
เอา
เอาเอาเก็บกันสิเก็บกัน
ถ้าน้องไม่ลอยค่ะ
มันให้กระแตกบ่ลอยที่น่ะนี่ข้างนี่ น่ะนี่มันให้กระแตกได้ปี
มันแบบ เนี่ยเฮ็ดอีหยังวะ
ได้เลยเดี๋ยวนี้
แล้ว ความยาวเนี่ย อ้าย ไหนกันไป
นี่เด้นี่
เฮ้ย หามัน เลย เออ อย่างนั้นนะ โอ้โหเฮ็ดที่เบื่อจ้ะ
<laughs> พ่อเอ็ดมีเบื่อ น้องปีกับพ่อเลยพี่น้อง หักบ่หลาย มันสิลามไปทางนี้เนาะ จุ่มละสองสามดอก แต่ว่ายังจุ่มๆ
แม่เก็บนะแม่
เก็บได้ในอีเมลบ่เห็นในอีเมลสิเขี่ยหา
บ่งอ่ะนี่ก็กระบง
เขี่ยเบิ่งดูรอยทางในพุ่น
นี่
หั่นน่ะเออ เออ
แล้วก็เก็บ
เฮ็ดมันอยู่ทางไหน
เก็บมาแล้ว
เอาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บไปหาทางใหม่
น้องกินน้องไม่อยากเก็บน้ำ
จิ้มให้น้องเก็บแน่
มันเวลาเก็บจากป่าตาม
นี่เพิ่นดอกบัวใหญ่เนาะ
เก็บไหม
หม่องละสองสามดอก
มันมาจีที่หรอ อ้าย โอ้ย
เฮ็ดไข่พี่น้อง
เฮ็ดไข่ ท้องดอก
เอาเก็บเอา สวยๆ
แล้วสู่กันงาม เดียว
เอาขาหักไปเลย <laughs> เอาใส่แล้ว
มาก็ใช่ เฮ็ดไข่งาม
ไป เอาไปบุน้ำ ปาดพี่น้อง มาพ่อเฮ็ดบาน มึงแน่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 
เก็บอย่างเดียว ไอ้อย่างเงี้ยแบบบ่มีอะไร
สิเอิ้นไผ กำลังพุ่งใบตองขึ้น เมื่อวานนี่บ่ได้เข้ามา
น้องไม่เขาน้องไม่จะไปหา
แต่อันนี้มันเป็นเห็ดน้อย
น้องไม่จะเก็บเพชรนำ
เข้ามานะแม่รอดเข้ามานะแม่
เออ
เก็บนี่ แม่ปาดแล้วนี่
โอ้ มันกระดกก็สวยงาม
แต่ดอกสวยๆงามๆมึงนี่ออกทีอะไรเนาะ
โอ้ เก็บจูงคือสิเก็บหมอน
แบบนี้แหละเขามีเตยเอาเมื่อวานนี่นะเขาเจ้าจังได้หลายนะ เห็ดมันออกที
ออกที
น้องปีสิเต็มกระทะแล้วเก็บจุ่มเดียว
แม่บดเต็มกระต่ายตายไงแม่เห็ดฮัก
เอานี่นี่เบิ้งเออ
แม่เห็ดฮักทำไม
อีแม่ปาดให้
โอ้
เขียวเก็บที่หน่อยเข้ามา
มันนะดอกปากเนาะ ได้
เป็นอันนี้ก็สิเต็มตาแล้วนะ
โห เอาออกร้อยใหม่ทั้ง
น้ำติ
เด็ดทั้งอันนี้ให้น้องเก็บทั้งมามันเป็น เก็บเบิ้นเก็บเอา
คุณพูดดิ
เดี๋ยวให้เอื้อยเขาไปเก็บทางใน เออเออเออหนาม <laughs> หนาม <laughs> บอกให้ลูกเข้าไป
จิ้มให้น้องแน่
จิ้มให้น้องเนี่ยใด จิ้มให้เลยเด้นี่จิ้มเบิ้นเลยแถวนี้เก็บ
จิ้มให้น้องจิ้มให้แม่จิ้มให้ดูแน่
งามดีพี่น้องเอ้ย
อืมจิ้ม
น้องปีหมุนเข้าไป กระตาน้อยๆเพิ่นสิเต็มนะ แต่ว่าเฮ็ดดอกบ่ใหญ่คืออันนะ
เออว่ามันเป็นสมุด มันกระแดงอยู่ได้
เอาเก็บไปไว้สิคนมา
ติดติดเก็บเอาตรงไหนกินไม่ทันได้เก็บ
นี่อีเมจิ้มเลยแถวมื้อนี้นะ
คุณ นี่ ให้พี่น้องมึงดูแม่
เอาเก็บได้ไหมอีเมจิ้มแล้วเบิดเลยแถวนี้
อืม
จะคนมาเขาหยาดเลยนี่ โหมันออกที เดี๋ยว
จีม
แบบนี้แหละเขาจะเอานะเขาจะจังได้หลายนะ เมื่อวานนี่
แม่
ขณะเห็นบ้านยังบ่อยากเห็นเนาะ
อืม
ส่องไปส่องมาแนมกันมาทางนี้ผึ่งวึ่ง
เฮ็ดจูมยันอย่าง
แม่
เอานะแม่
กาย
จับให้น้องเบิ้ลแน่
โอ้ยจำไห้ก็เอาเองเลยเนาะ
เอามีดมาไหม
อีเมจิ้มแล้วแล้ว อืมเมื่อวานนี่คือสีจุ่มๆคือตอนนั้นเอามาตอนนั้นบ่ได้มาเบิ่ง
เต็มตา เต็มกระตาเอื้อปีเลยผู้ มันสีโดนเลย
หักบ่หลายหยุ่มเนาะ ออกน้อยเดียวเนาะออกสามสี่หยุ่มหักได้ หลาย
หลาย
อืม ต้นสีโดนกระตาเนาะ
ว้าว <laughs> เก็บน้อยเดียวนึงพี่น้องเต็มกระตามันเฮ็ดบาน
จูมก็มี นี่
จุ่มก็มีเหยียบเอง
<laughs> พระเก็บเห็ดบ้าน
เดี๋ยวจะให้พี่น้องมัน เมาแต่ผ่าเข้ามาหาเฮ็ด เกือบหลุดเห็นอะไรจะเอาเขาได้บ้าง เอ้าคาน้ำน้อยเดียวหนึ่งหมองเฮ็ดออกเลยพี่น้องสามสี่หยุ่ม ไปไปหลอดออกไปก่อนไปส่องหมองแถวพู
เออเออ
แถวมันเคยออกนะฮะ
หัวหญิงหัวยอง
หัวหยุ่งหัวหยองพี่น้องเอ้ยว้าดที่ เดี๋ยวดอกงามๆพี่น้องพอดีบานเข่งพอดีแกงแสบเห็ดแบบนี้นะ
เฮ็ดจูมมันแกงมัน
พี่น้อง มี มีแต่ชุ่มๆมองนี่ ที่แรกสิเมื่อเลย ที่แรกสิเมื่อเร็ว
โอ้
ปาด ปาด
เจ้าเพิ่นเนื้อแล้วเก็บน้ำหมู
ไปเบิ้ลเด้อ
ปาดพี่น้อง อืม
เอา เอาไปให้อีก
เอาดีๆเอาดีๆ
เอา มันตกตรงหลุมข้าง
มันเบิดเลย
เลย ผู้ ผู้เอื้อยตกแล้ว
เอาละแม่เบิด
คนมันด่าแห้งเพราะว่าจะเพราะว่าจะบอกพ่อแล้วมันโทษอีดี
เดี๋ยวว่าว่าอุลิ เสียงน้องปีแม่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  มาได้เอาไปเห็นเห็ดอะไรพี่น้อง เห็นเองงามเอาไว้ไว้เอาไว้ไว้
แม่ เอาหนูเบิ้ลน้องหาย
โอ้ยน้องเบิ้ลก็เก็บเธอละดอกพี่น้องเอ้ย
น้องเงินจะเสียได้หรอเว้ย
ได้ขี่ท่านหมู่แค่ไหนคนมา
พูน เอา
ยังดีขึ้นมาเนาะเลย ว่าสิพากันเมื่อเลย
มันประเทศยุ่ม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 แบบนี้ เอา
เอาไว้ไว้
น้องไม่ดีน้องไม่ประเทศยุ่ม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 
เอาทีมแล้วแล้วบ่
เอาแม่
นอนเก็บ <laughs> นอนเก็บพี่น้อง
เอ๊ะ เอาแม่
โอ้ยออกช่องหยุ่มนี่บ่
ยุ่ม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  ยุ่มยุ่มก็ได้
จะขี่ออกไปทางไหนเนาะ
เดินไป ดี
เคลียร์บังดูบักละเต็งไปจักแถวน่ะ
งานนี้บ่แม่
อืมพ่อ
สีลามไปทางใด
อยากอยากอยากหามันเห็นจะขาย
จะขี่ลามไปทางใดเนาะ เห็นหยุ่มเดียวอยู่นี่ มาเขี่ยบังอยู่คู่มือ นะหาเขาก็เอาเลย นี่เห็น เห็นสองสี่ดอก หางงามๆแต่ก็มันออกขางโพ้นแถวนั้น
ชีวิตอันงาม
เมื่อวานนี้แม่ก็มาเขี่ยนี่นะ
จ้าจ้าแม่แม่
งามงาม
ชอบดอก
นี่ได้เฮ็ดไข่ดอกหนึ่ง
กินไหนบอกจังไร
ว่า
ของมาวันเรียน
เห็นมันยังจุ่มหน่อย แต่ขี้เหลาไปในใจพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกะ ออกมองเลยดอกเด็ดนะอ้าดอกบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวไปเคลียร์บังดูลูก นี่มัน มันจะออกไปในใจ เห็นดินี่ พี่น้อง แต่ก่อนมันออกเต็มหัวโพนนี่แหละ
ห้องดอก
มันคือบ่เห็นนะ แต่เก่านะเต็มหัวโพนอันนี้นะเคยมาเอา จักสิออกลามไปทางใด แต่ในก็ไผบ้านนะมือว่านนี่แม่เห็นน่ะเฒ่าบ่เลย ลงไปเบิ่งวางหนุ่มนี่ก่อนเนาะจังเมื่อ
ดูดูไม่ใช่แม่บอก
หาเลาะอีกจักหน่อยจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสละบรรณานำเด้อพี่น้อง มัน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 สบายดีสบายดี